ชาวเน็ตเซ็งเลย อุตส่าห์จับผิดนางเอกพระรองกุ๊กกิ๊กกันนอกจอ ที่ไหนได้คดีพลิก เล่นเอาแฟนๆแตกตื่นกันเลย หลังมีภาพของโกยุนจองและคิมโดฮุน นางเอกและพระรองรุ่นเล็กจากซีรีส์เกาหลีเรื่องดัง Moving ไปเที่ยวด้วยกันนอกจอ จนเกิดประเด็นเมามอยกันในหมู่แฟนๆว่า หรือคู่นี้เขาจะปิ๊งปั๊บกันนอกจอซะแล้ว แต่หลังจากไปส่องอินสตาแกรมของโกยุนจองก็ถึงบางอ้อ เพราะความจริงแล้วจียองฮาพระเอกของเรื่องก็ไปกับเขาด้วย แค่จะถ่ายรูปคนเดียวเท่านั้นเองจ้า ว่าคดีพลิกซะงั้น